ขึ้นม่อนแจ่มหรือเปล่าคะ หนูขอติดรถไปด้วยได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ มันงงอ่ะ เราเดินหลายรอบนะ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราต้องเลี้ยวขึ้นนี่เลย หรือว่าเราต้องเดินตรงไปตรงนู้น สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ แล้วก็กำลังจะเดินทางไปที่ ม่อนแจ่ม แต่ว่าเราต้องมาขึ้นรถที่นี่นะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะต้องเดินทางยังไง ก็ต้องไปถามเขาก่อนเนาะว่า ไปทางไหน แล้วก็ต้องไปโบกรถยังไงนะคะ ไปเลยค่ะ ลุงคะ ถ้าไป ม่อนแจ่มนี่คือไปที่แม่ริมเนี่ยใช่ไหมคะ
ขึ้นไปอีก9 กิโล
อ๋อ ไปทางสะเมิงแม่นเหรอค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ เมื่อกี้นะคะ ก็ไปถามคุณลุงมา คุณลุงบอกว่า ให้ไปที่สายสะเมิงเนี่ยค่ะ แล้วก็ไปลงที่ปากทาง ม่อนแจ่มก็จะมีรถขึ้นไปนะคะ คนแรก ฮาย ก็จะมั่วๆหน่อยนะคะ ตอนนี้มีคนเดียว รอเพื่อนค่ะ
ดอยม่อนแจ่ม
ดอยม่อนแจ่ม ซึ่งคุณน้าจะไปส่งที่ไหนนะคะ
ปากทาง
ปากทาง
ปากทางรถมันผ่านปากทางเฉยๆรถไม่ได้วิ่งผ่าน
ค่ะ นั่นก็คือ รถของคุณน้านี่คือสายสะเมิงเนาะ
ใช่ใช่
หลังจากที่เราเดินทางออกจากประตูช้างเผือก มุ่งตรงไปที่อำเภอแม่ริม เพื่อจะขึ้นม่อนแจ่ม เราเดินทางโดยรถสายสะเมิงเชียงใหม่ คุณลุงที่ขับรถ ชื่อลุงทูลค่ะ ลุงทูลขับรถเบอร์ 10 สายสะเมิงเชียงใหม่ ลุงทูลสอนอะไรเรามากมาย การเดินทางครั้งนี้ ลุงก็บอกให้เราผจญภัยอย่างที่เราต้องการ โดยการที่ไปลงปากทางม่อนแจ่ม และลองโบกรถขึ้นไป การเดินทางครั้งนี้ไม่รู้อะไรเลย ถามไปเรื่อยๆ มีความรู้สึกว่าธรรมชาติต่างๆที่อยู่ข้างทางรวมถึงวิถีชีวิต บวกกับสิ่งที่ลุงทูลพูด ดูเหมือนเราได้เข้าไปอยู่อีกโลกหนึ่ง ที่ไร้ความกังวล
ตอนนี้นะคะเรามาถึงที่ ปากทางขึ้นม่อนแจ่มนะคะ คือมันจะมีป้ายโครงการหลวงหนองหอยอยู่นะคะ ก็เรามาดูว่าเราจะ หารถขึ้นได้หรือเปล่า ถ้าจะขึ้นม่อนแจ่ม ไปยังไงได้มั้งคะ คือมีแบบว่ารถที่จะขึ้นไปอย่างนี้ไหมคะ ขอติดรถไปด้วยคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ลองบอกแล้วหนูจะรู้ได้ไงว่ารถคันไหนขึ้น ลองถามใช่ไหมคะ คุณน้าบอกว่าให้ลองโบกดู ว่ามีรถมงขึ้น คือเมื่อกี้ลองถามคุณป้าเขาดูนะคะ คุณป้าเขาบอกว่าให้ลองโบกรถขึ้นไปเอา เดี๋ยวเราลองโบกรถแล้วก็ถามคนดูว่า จะขึ้นม่อนแจ่มหรือเปล่า ถ้าขึ้นม่อนแจ่มเราก็จะขอติดรถไปด้วย ขอติดรถไปด้วยได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ ขอติดข้างหลัง ทุกคนเราได้รถแล้ว เป็นพี่ผู้หญิงกับพี่ผู้ชายนะคะ แล้วก็น้องเขา ลูกของเขานะคะ ก็ กำลังขึ้นม่อนแจ่มแล้ว เย้
Si hubiera algún inconveniente, resolvemos donde sea. Sigan en su agua, es que yo nací pa' la brea. Rómpete la lengua y de mí lo que tú quieras.
ขอบคุณค่ะ อยู่ตรงนี้เองค่ะ ใช่ค่ะ
Oh, oh, y de mí lo que tú quieras.
โทษนะคะ ไร่ปลายดอยอยู่ตรงไหนอะคะ บ้านปลายดอย
Vaya que ella ya me llamó y yo me voy pa' allá y ella sabe que si llama voy.
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ เดินตามทางนี้ไปเลยนะคะ ทุกคนเราลงจาก กระบะแล้วนะ หัวมันก็จะเป็นประมาณนี้ หน้ามาไม่ให้ความร่วมมือเลยอ่ะ
Siempre pide que entre y no hay quien lo encuentre. Y es una extraterrestre buscando vida silvestre.
ไร่ เฮ้ย เมื่อกี้ นั่งรถกระบะมา คือแบบฝนตก ก็เตรียมเสื้อกันฝนมานะ แต่เห็นว่ามันแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ แดดมันยังออกอยู่อะก็เลยไม่หยิบเสื้อกันฝนขึ้นมา เฮ้ย ก็คิดถูกนะ เดี๋ยวเราลองมาดูว่าเราจะโบกมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปได้ไหม ก็ เขามาเป็นคู่อะเนาะ
Pide que entre, no hay quien lo encuentre.
เรามาดูกันว่า เราใช้เวลากี่ โมงนะเวลานี้นะคะเราออกจากเชียงใหม่เนี่ย 10:50 ตอนนี้ก็เป็นเวลา น่าจะประมาณ 11 โมงกว่าแล้ว
Siempre pide que entre, no hay quien lo encuentre.
เราเจอป้ายปลายดอยแล้ว แต่ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนนะแสดงว่าเรามาถูกทางแล้วไปต่อกันเลยจ้า
Algún inconveniente resolvemos donde sea.
ก็คือรถพี่เขาก็วน เราต้องขึ้นทางนี้นี่นะ
Dime lo que tú quieras, pero sigue por
เราเจอรถพี่เขาอะ2 รอบแล้วอะ ก็คือมันงงอะ เราเดินหลายรอบนะแต่ว่าเราวนอยู่แค่เนี้ย อันนี้เป็นสามแยกเลยแต่ว่าเขามีป้ายอย่างเงี้ยเว้ย แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราต้องเลี้ยวขึ้นนี่เลยหรือว่าเราต้องเดินตรงไปตรงนู้น แล้วพอเราเดินตรงนู้นอ่ะมันเห็นป้ายเนี้ยมันบอกให้กลับมา ก็น่าจะเป็นทางเนี้ย <sighs> ไปค่ะ ไปค่ะเดินขึ้นนะคะเมื่อกี้พี่เขาอะก็ขับผ่านเราประมาณ2 รอบแล้วอะเขาก็คงแบบขำอะ
Sigan en su agua, es que yo nací pa' la brea. Rompete la lengua y
เหนื่อยมาก ขึ้นแค่นี้เองนะเนี่ย ถ้าเป็นรถยนต์ต้องใช้ความเร็ว ในการขึ้นแบบ เฮ้ย เหนื่อยอ่ะ ขึ้นมาไม่ถึงกิโลเองอะ แต่ว่ามันแบบ มันเดินขึ้นเขาจริงๆเหมือน เราเดินขึ้น บันไดอะ โอ้ย แต่ดอกหญ้าสวยมากนะทุกคน มันใช่ไหม ทุกคน เราเดินทางขึ้นมาก็ เราผ่านหลายที่พักแล้วนะคะ นี่ก็คือ เราเห็นป้าย ดอย ไกลๆ แล้วเราก็ถึงปลายดอยแล้วนะคะแต่พี่ต้นกับพี่อีท <sighs> ยังขับหาที่พัก บ๊ายบายค่ะ
อ้าวกันแล้วทำไมไม่นั่งรถมากับเขาล่ะ
เหนื่อยมากทุกคน เดี๋ยวเรา ไปถามเรื่องที่พักกัน And still coming back for more. I got one less money and a few less pride. Carrying water for the same old life. ตอนนี้นะคะเราก็ นั่งรอกุญแจก่อนนะคะ เพราะว่าเจ้าของเอาไปข้างนอกเขาว่าจะให้แม่บ้าน เอากุญแจมาให้ เหนื่อยมากแต่แบบวิวสวยเลิศอะ ค่ะแต่ว่าไม่รู้ว่าห้องไหน และนี่คือห้องของเราคืนนี้ ขอบคุณนะคะ วันนี้มีคนพักเยอะไหมคะ อันนี้ทำไมมันที่พักมันเยอะเอ้ยคนนอนเยอะจังอะคะ อ๋อ โอเค <laughs> ขอบคุณเจ้า ทุกคนเมื่อกี้นะเราปิดประตูแล้วก็เปิดแต่พัดลมอย่างเดียวร้อนมากเหมือนฝนกำลังจะตก แล้วคือพอเปิดประตูแล้วคือเย็นมากเพราะว่าข้างนอกเย็นกว่าข้างในเยอะเมื่อกี้แดดแล้วตอนนี้น่าจะมีก้อนเมฆและน่าจะมีฝน อากาศเย็นมาก ดูดีแบบ สมราคา ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 3แล้วนะคะ เราก็ต้องออกไปหาอะไรกินก่อนเพราะว่า ถ้าฝนมาอีกรอบเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ไปหาอะไรกินนะคะเขาก็บอกว่าถ้าเราหิวเนี่ยสามารถเดินตามม่อนอื่นๆได้เลย เพราะว่าม่อนติดๆกันเนี่ยเขาก็จะมีอาหารให้เรากินค่ะลองไปดูกันค่ะ ถ้าเราเดินมาก็จะเจอภูวินกาแฟเอ่ย ร้านอาหารเอ่ย คือแบบบรรยากาศดีมากม่อนต่างๆอยู่ด้วยกัน
ทุกคนตอนนี้เราเดินมาถึงร้านกาแฟภูวินนะคะ ตรงนี้ก็จะมีกาแฟ มีฮันนี่โทสต์มีอะไรหลาย ๆ อย่างแบบเยอะมาก อันนี้คือร้านกาแฟ แล้วข้างล่างของเขาก็จะมีดอกไม้ ให้ทุกคนถ่ายรูปนะคะ แดดออกฝนตกนะ แต่ขนลุก มันเย็นมากค่ะทุกคน แล้วเสียงที่ทุกคนได้ยินเสียงฝนนะจ๊ะ ขนลุก มันเย็นจนหนาวอะเราเหมือนมาคนเดียวแต่ว่าเราเจอเพื่อนๆข้างเต็นท์แล้วพี่เขาก็ชวนเรามากินหมูกระทะด้วยนะคะ อันนี้ก็คือน้องชื่ออะไรนะคะ น้องนิกพี่อ้อมโอ๊ยทำไมเราไม่เห็นพี่นุ่นอะอันนี้กางเกงจากไหนนะคะ
Olisigala ng'owuuna owuuna nga kikumeze.